ที่นู่นเลยนะให้เป็นตัว โค้งมานะ อาตมาจะดูนะใครใส่รองเท้า เออจากพวกเราเริ่มเตรียม เตรียมลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นผู้ชายที่ว่างอยู่ขอกระมังขอถังเพื่อใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด่วนเลยนะหลายๆคนหลายๆท่านนะหลายๆคนหลายๆท่าน นำมาเลย ตอนนี้องค์หลวงปู่ ตามท่าน เมตตาพวกเรา ต่อมาเลยครับผมครูอาจารย์ครับกราบนิมนต์ครับ ครับต่อมาเลยครับ เออถ้ายึดถ้ายึดเอามาก็ได้ไม่เป็นไร อ่ากราบนิมนต์เลยนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ข้าวข้าวอย่างเดียวข้าวอย่างเดียว
วันนี้เป็นถือว่า เป็นครั้งแรกนะหลังจากที่องค์หลวงปู่ของพวกเรามรณภาพ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตเพราะว่าในช่วงโควิด วันนี้ครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา เมตตาพวกเรา ทุกท่านเลย ดูลูกศิษย์ลูกหาเด้อที่เป็นผู้ชายว่างๆถือกระมัง ถือกระมังดูบาตรพระครูบาอาจารย์ ขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เมตตาพวกเรา ออกรับบิณฑบาต ถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้าด้วย เดิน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 ไปนี่ ที่ถ่ายข้าวเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเผื่อท่านเต็มท่านจะได้ เออ เอาพวกเราที่มาที่หลังถอดรองเท้าด้วยเด้อ เอาเรียบๆเลยโยมที่มารีบเลยครับ ต่อแถวไป รีบๆเลยคุณโยมต่อขอ ขอเป็น ขอจะเป็น ขอรับคุณโยมเนาะ ส่วนอาหารมาไว้ที่โรงครัวก็ได้จัดถวายเลย
ไม่ต้องนั่งนะ
ที่เราแต่ว่าเขาแจกไม่ทำหมดแล้ว เอาหลวงพ่อแจกเลย
สวัสดีค่ะเอ้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอสุดท้ายท่านอาจารย์ชาวขอสุดท้ายนะโยมอย่าเพิ่งไปก็
ใช่ก็ ผมไม่ได้ขอมาต่างหากหลวงปู่หลวงปู่
อ่า มาจะเพิ่งแตกแถวนะคุณโยมนะ ตรงสุดท้าย ท่านพระอาจารย์ชาว มาท่านมาไกลท่านลงจากดอย ขอเราใส่ลงสุดท้าย วันนี้มีพระบิณฑบาตนะ ให้โยมเช็คแล้วองค์สุดท้ายเป็นรูปที่สี่สิบหนึ่ง ไม่ได้บอกหวยนะคุณโยมนะ อ่าอย่าเพิ่งแตกแถวนะคุณโยมนะเหลือรูปสุดท้ายอยู่ ตั้งตั้ง ท่านลงมาจากดอยมาช้าหน่อยไม่เป็นไรคุณโยม
อ๋อ พี่
ครูดำจำน้ำตาลได้บอก อ๋อสาธุเจ้าค่ะผู้ผีบ่มากบอก โอ้เจ้าค่ะ
ตามประตูตรงนี้เลยเดี๋ยวรอรอ
เอาพาเราเสร็จพระมาที่อยู่ด้านในมารับบาตรพระอาจารย์ด้วยครับจากนิมนต์ครับที่อยู่ด้านในครับ อ่าบาตรพระอาจารย์นะครับรูปไหน ครับนิมนต์นะครับรับบาตรเสร็จพอดีครับ
มาแต่มื้อเสร็จงานหลวงปู่สวัสดิ์นะคะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาเร็ว ไม่ข้าวก็ซ้อน ใส่ นี่ใส่ให้เอาเอาเอา
จันเชาก็ได้ จันเชามองกล้องให้โยมนิดนึงเขาหน่อย เพราะว่า ภาพเดินทั้งองค์นานๆจะได้เขาหน่อย นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะสวยแล้ว
กล้องมาทัน
<laughs> กับข้าวอร่อยกับข้าวอร่อย บ้านนี้อ่ะพี่จัด เลยละ
น้อยไม่น้อยไปลงครัวก่อนนะก้อยไปลงไปนี่ตักไปลงครัวก่อน
ค่ะ ใส่บาตรยัง
เดี๋ยวต้องมายืนทำผัดไทย
พอดีเลยแหละเอามาได้สองชุด
สำหรับญาติโยมนะขอด้านในก็ ไม่ไม่เยอะมากนะคุณโยมนะด้านในเพราะว่า เพื่อลดความแออัดนะเพราะฉะนั้นโอกาสทุกท่าน ถ้าเข้าด้านในก็ขอให้เว้นระยะห่างหน่อยเนาะให้พอดีพอประมาณส่วนท่านที่อยู่ด้านนอกนะก็ถ้ารออยู่ด้านนอกก็